สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูแนวข้อสอบที่เป็นการจับคู่รูปภาพกับประโยคกันนะคะ อันนี้สังเกตได้เนาะเป็นรูปนักเรียนน่าจะอยู่ในโรงอาหารเนาะเพราะเขากำลังตักข้าวกันอยู่นะคะคำว่านักเรียนเรียกว่า학생เนาะ학생들ก็คือพวกนักเรียนนะคะ เรามาดูทีละข้อเนาะข้อที่1 학생들이 교실에서 공부를 하고 있습니다. กิริยา 고 있다 แปลว่ากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะ นักเรียนพวกนักเรียนกำลังเรียนหนังสืออยู่สถานที่คือ교실ห้องเรียนไม่ถูกนะคะ ข้อ2เนาะ학생들이 식당에서 음식을 받고 있습니다. พวกนักเรียนกำลัง받다แปลว่ารับ รับอะไร음식อาหารที่ไหน식당ร้านอาหารหรือโรงอาหาร ตอบข้อ2นะคะข้อนี้ถูกต้องเนาะข้อ3 4ผิดเพราะอะไรนะคะ ข้อ3บอกว่า학생들이 식당에서 음식을 만들고 있습니다. 만들다แปลว่าทำพวกนักเรียนกำลังทำอาหารอยู่ที่โรงอาหารร้านอาหารมันไม่ถูกนะคะ ข้อ4 학생들이 운동장에서 달리기를 하고 있습니다. พวกนักเรียน달리기를 하다ตรงนี้นะคะ แปลว่าวิ่งเนาะนักเรียนกำลังวิ่งอยู่ที่운동장คำว่า운동하다เอา운동ก่อนแล้วกันเนาะคำนาม แปลว่าการออกกำลังกาย หรือเล่นการเล่นกีฬาคำนามนะ หรือจะหมายถึงตัวกีฬาก็ได้นะคะ กิริยาของเขาคือ운동하다ก็จะแปลว่าออกกำลังกายเล่นกีฬา 운동장 장มาจาก장소สถานที่ เพราะฉะนั้น운동장ก็จะแปลว่าสนามกีฬาสถานที่ที่เราเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย กีฬาทุกอย่างนะคะ เราสามารถใส่장ลงไปได้เลยเนาะก็จะเป็นสถานที่ที่เล่นกีฬานั้นๆ เช่นคำว่า축구นะคะ แปลว่าฟุตบอล 축구장ก็จะแปลว่าสนามฟุตบอล 농구แปลว่ากีฬาบาสเกตบอล 농구장ก็จะแปลว่าสนามบาส 수영นะคะ 수영하다หมายถึงว่ายน้ำ 수영장ก็จะแปลว่าสระว่ายน้ำโอเคเนาะคราวนี้คำว่าวิ่งเนี่ยนะคะ นอกจากเราจะใช้เป็น달리기를 하다เราสามารถใช้เป็น달리다ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แปลว่าวิ่งเหมือนกันนะ ความหมายเหมือนกัน ต่อมานะคะ อันนี้เป็นรูปผู้ชายกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะคำว่าผู้ชายคือ남자นะคะ มาดูข้อที่1เนาะ남자가 창문을 열고 있습니다. 열다แปลว่าเปิดนะคะ ใช้กับพวกประตูหน้าต่าง ตรงข้ามกับ닫다นะคะ ที่แปลว่าปิดนะ ใช้กับปิดประตูหน้าต่างเหมือนกันเนาะ ผู้ชายกำลังเปิดหน้าต่างอยู่ 창문คือหน้าต่างนะคะ ถ้าเป็นประตูจะใช้คำว่า문นะ ข้อ2เนาะ남자가 계단을 올라가고 있습니다. 계단หมายถึงบันไดนะคะ 올라가다แปลว่าขึ้นไป ผู้ชายกำลังขึ้นไปบนบันได คราวนี้มาดูนะครูจะแถมให้นะคะ มีคำหลายคำเลยที่ควรจะรู้เกี่ยวกับพวกขึ้นไปลงมาออกไปออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่าขึ้นไป เรียกว่า 올라가다 ขึ้นมา เรียกว่า 올라오다 อยู่ที่ทิศทางของผู้พูดเนาะ ลงไป เรียกว่า 내려가다 ลงมา เรียกว่า 내려오다 เข้าไป เรียกว่า 들어가다 เข้ามา 들어오다 ออกไป 나가다 ออกมา 나오다 แล้วก็กลับไป 돌아가다 กลับมา 돌아오다 โอเคนะคะ พวกนี้ไปท่องแล้วก็ฝึกพูดให้คุ้นเคยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนว่าตอบข้อ2เนาะผู้ชายคนนี้กำลังขึ้นบันไดนะคะ ข้อ3นะ남자가 건물 밖으로 나가고 있습니다 ผู้ชายคนนี้กำลังออกไปข้างนอก 건물 ก็คือตึกอาคาร 밖แปลว่าด้านนอกนะคะ เมื่อกี้ที่เราเพิ่งดูไปเนาะ 나가다 แปลว่าออกไป ข้อ4นะ남자가 엘리베이터를 기다리고 있습니다 엘리베이터 นะคะเป็นคำที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเนาะก็คือ elevator นั่นแหละนะคะ ก็คือลิฟต์นะ 기다리다 แปลว่ารอ ผู้ชายคนนี้กำลังรอลิฟต์อยู่ไม่ถูกนะคะ ต่อมาเนาะ อันนี้เป็นพวกผู้คนหลายคนเลยเนาะเขาก็เลยใช้คำว่า 사람들이 นะคะ 사람들 พวกผู้คน มาดูกันนะข้อที่1นะคะ 사람들이 산에서 음식을 먹고 있습니다 สถานที่ของเราคือ산 ภูเขา สังเกตนะคะ เราทำอะไรที่ไหน สถานที่จะใช้ 에서 บวกกับกริยาที่เป็นการกระทำไปเลยนะ กินข้าว ดูหนัง เรียนที่ไหนแบบนี้ แต่ถ้าเราไปที่ไหน มาที่ไหน อยู่ที่ไหนนะคะ จะใช้กับพวก가다 ไป 오다 มา 있다 อยู่ 없다 ไม่อยู่แบบนี้นะคะจำไปเลยเนาะในภาษาเกาหลีตัวบ่งชี้สถานที่มี 에서 กับ 에 เราทำอะไรที่ไหนที่เป็นการกระทำนะคะ ใช้ 에서 เราไปมาอยู่ไม่อยู่ที่ไหนใช้ 에 นะ อันนี้เขาบอกว่า 음식을 먹고 있습니다 กำลังกินข้าวกำลังกินอาหารนะ 음식 คืออาหารกำลังกินอาหารที่ภูเขา ไม่ถูกเนาะ ข้อ2นะคะ 사람들이 산에서 사진을 찍고 있습니다 ทำอะไรสักอย่างที่ภูเขาเหมือนกันเนาะ 사진 แปลว่ารูปถ่าย ถ่ายรูปเรียกว่า 사진을 찍다 นะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กำลังถ่ายรูปกันอยู่ ก็ไม่ถูกเนาะ จริงๆไม่ถูกตั้งแต่สถานที่แล้วแหละ ตั้งแต่산แล้วแหละนะคะ เหลือข้อ3กับ4นะ ข้อ3 사람들이 공원에서 체조를 하고 있습니다 แปลว่าพวกผู้คน 공원 หมายถึงสวนสาธารณะนะคะ 체조하다 체조를 하다 หมายถึงการยืดเส้นยืดสายนะคะ กายบริหารเนาะ เขากำลังออกกำลังกายกันอยู่นั่นแหละนะคะ จริงๆเขาจะใช้เป็น운동하다ก็ได้นะ เพียงแต่운동하다ออกกำลังกายเล่นกีฬาเนี่ยมันจะกว้างไปนิดนึง เราทำงานบ้านก็เป็นการออกกำลังกายนะ เราไปวิ่งเราไปเล่นกีฬาเราไปว่ายน้ำก็คือเป็นการออกกำลังกาย จริงๆ체조를 하다ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้มันจะต้องเป็นแบบการยืดเส้นยืดสายหรือทำยิมนาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กายบริหารอะไรแบบนี้เนาะ คราวนี้ก็ตอบข้อนี้เลยเนาะ ข้อ 4 นะคะ 사람들이 공원에서 쓰레기를 줍고 있습니다. 공원에서เหมือนกันเนาะที่สวนสาธารณะนะคะ 쓰레기แปลว่าขยะเนาะ อันนี้จำไป 쓰레기ขยะ 쓰레기통แปลว่าถังขยะนะคะ พวกนี้เนาะ 줍다แปลว่าหยิบ เขากำลังหยิบขยะกันอยู่ที่สวนสาธารณะก็ไม่ถูกนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้เนาะ ข้อที่ 1 อันนี้สังเกตเนาะเป็นรูปไฟไหม้นะคะ พอดีเลยข้อที่ 1 คือ불이 났습니다 불이 나다แปลว่าไฟไหม้นะคะ ข้อที่ 2 물난리가 났습니다 물난리นะคะจะหมายถึงอุทกภัยนะคะ ก็คือภัยพิบัติทางน้ำอาจจะเป็นแบบน้ำแห้งเหือดเลย หรือว่าเป็นน้ำท่วมแบบนี้ก็ได้นะคะ ข้อ 3 เนาะ교통사고가 났습니다 교통หมายถึงการจราจรเนาะ사고คืออุบัติเหตุ교통사고ก็จะแปลว่าเป็นอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะ เช่นรถชนกันอะไรอย่างเงี้ย เกิดอุบัติเหตุเราใช้ว่า사고가 나다อยู่แล้วเนาะนะคะ ข้อ 4 เนาะ신호등이 고장났습니다 신호등หมายถึงสัญญาณไฟจราจรนะคะ 고장나다แปลว่าพังเนาะ เขาบอกว่าสัญญาณไฟจราจรพังก็ไม่ถูกนะคะ